ปัญหาชายแดนเกิดขึ้นนะระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เรื่องราวที่มีนะรัฐ ภาครัฐรัฐบาลชุดใหม่เข้ามานะครับ ไม่นานก็นะมีบางท่านบางคนนะครับ มาเรียกร้องให้เปิดด่าน ถ้าจะเปิดด่านจริงๆ ก็ให้ยกเลิก MOU 4344 หมายถึงอะไรนะครับ ที่มันมีการนะความสัมพันธ์ระหว่างชายแดน ประเทศเพื่อนบ้าน ความร่วมมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆ การค้าขาย สิ่งสำคัญนะครับ เป็นการที่แบบเอื้อนะให้แรงงานต่างด้าวนะครับ เราไม่ใช่แรงงานต่างด้าว เราจัดตั้ง MOU ขึ้นมาเพื่อนะดูแลพวกเขา นะทั้งๆที่ประชาชนยังเกิดสภาวะปัญหา ระหว่างชายแดนยังมีความหวาดกลัวหวาดระแวงนะครับ ทีนี้การที่มีประชาชนหวาดระแวง ทุกอย่างมันยังไม่ปกติ แต่มีบางคนอยากจะเปิดด่าน เพื่อจะทำการค้าขายอาจจะได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ หรือผลประโยชน์ของใครบางคนต่างก็ให้คิดวิเคราะห์แยกแยะว่าจะเปิดด่าน หรือจะปิด แต่ในใจผมอยากให้ปิด อยากจะให้ตัดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อะไรที่มันเกิดขึ้นในปัญหาชายแดน เรารู้อยู่ว่าเป็นผลประโยชน์ เรารู้อยู่ว่ามีวีรบุรุษของเราปกป้องสูญเสียเสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องอธิปไตย บางคนนะครับไม่ได้คิดถึงเรื่องอธิปไตย คิดเฉพาะเรื่องผลประโยชน์นะ ทำไมเรานะต้องไปเอื้อให้กัมพูชาเขมรที่มัน เนรคุณเรานะครับ ทุกอย่างเราไม่รู้ผมไม่รู้ว่าผลประโยชน์มันเกิดขึ้น เราได้เราเสียอะไรมากมายนะครับ แต่สิ่งสำคัญปัญหามันยังไม่จบ ก็อย่าเพิ่งเปิด เขาเข้ามาเมื่อเปิดด่าน อะไรจะเดือดร้อนรู้ไหมประชาชนบ้านเราเดือดร้อนทำไม เขาเข้ามา เมื่อยังมีสภาวะสงครามอยู่ เราจะรู้ไหมว่าเขามาสอดแนม เราจะรู้ไหมว่าเขา แอบแฝงเข้ามา ทุกวันนี้บ้านหนองจานยังไม่สงบ ปัญหาชายแดนระหว่างเทือกเขาพนมดงรักยังไม่สงบ จะเรียกร้องให้เปิดด่านเพื่ออะไรนะ ทุกอย่างบางคนปกป้องอธิปไตยจนสูญสิ้นเสียสละเลือดเนื้อ ทุ่มเท บางคนอยากจะ ทำการค้าขายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะเสียผลประโยชน์ แต่ยอมเสียชาติ อันนั้นเขาเรียกว่าชาติหมานะเสียผลประโยชน์ทุกอย่าง เราพร้อมที่จะเสีย ถ้าอธิปไตยหรือแผ่นดินของเรานะถูกปกป้องโดย คนที่เขา ตั้งใจที่จะปกป้องอธิปไตยจริงๆนะครับ ตัวอย่างท่านแม่ทัพภาคที่2ที่ท่านได้ปกป้อง หาที่ไหนได้ 11 แห่งที่ยึดคืนมามันเป็นของประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้จนถึงบัดนี้ปัจจุบันนี้เรารู้ว่าตรงนั้นเป็นของประเทศไทยเห็นไหมมีใครทำได้เหมือนท่านบ้าง นะมีใครรู้บ้างว่าแผ่นดินและอธิปไตยเป็นของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะโอเคปิดไม่ต้องไปเปิด ถ้าใครที่อยากจะเปิดคนนั้นแหละ เห็นผลประโยชน์ดีกว่าอธิปไตย